สวัสดีครับ เจอกันกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มีนาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่16กุมภาพันธ์นะครับคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่1มีนาคมนี้ก็คือราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13มีนาคมถึงวันที่12เมษายนในรอบวันนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงวันเกิดเดือนเกิดของคนราศีมีนพอดีแล้วคนราศีมีนยังมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินอย่างชัดเจน ส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรกับคนที่เกิดในราศีมีนเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราไปคุยรายละเอียดกันนะครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาเรื่องของเจ้าชะตาการเงินการงานโชคลาภความรักอุปสรรคปัญหารวมถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวของการทำบุญแล้วรวมถึงโชคลาภการเงินและตัวเลขมงคลด้วยส่วนจะเป็นอย่างไรสักครู่ไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผม หมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line 0911451591 หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับก็ KLIDSURELY พอเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับต้องบอกว่าจั่วหัวกันก่อนกับราศีมีนเป็นอันดับแรกเพราะว่าด้วยดวงชะตาของเขาเนี่ยโดดเด่นเหลือเกิน เรื่องของการงานคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านการต่างประเทศถือว่าไปได้สวยมากหรือท่านที่อยู่ในกลุ่มงานเซลล์ขายรถเครื่องยนต์กลไกยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นนำเข้าหรือส่งออกต้องบอกว่าเด่นเลย ครูบาอาจารย์หมอแพทย์พยาบาลก็ไม่ได้น้อยหน้าหรือคนที่อยู่ในกลุ่มแวดวงการเงินการบัญชีรวมถึงคนที่ทำธุรกิจประเภท Import Export ต้องบอกว่าในรอบปักนี้คุณกำลังไปได้ดี ยังไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งคนราศีมีนให้ไปต่อไม่ได้ คนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านดวงของการงานในรอบปักนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานไม่ได้ปรากฏว่าจะมีคุณยังมีความสุขในการทำงานตรงนั้นอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สำคัญเนี่ยในช่วงเร็วๆนี้คนราศีมีนยังมีโอกาสที่จะได้ขยับเขยื้อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงสถานะจากที่เคยย่ำแย่กลับกลายมาเป็นดีขึ้นกลุ่มคนที่ทำงานทั่วๆไปช่วงปักนี้ชาวราศีมีนเจ้าชะตาเองต้องบอกว่าอาจจะรู้สึกว่าวิตกกังวลนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่การกินการนอนอะไรต่างๆก็ตามบางทีอาจจะอัตคัดขัดสนอยู่บ้างแต่ว่าพอผ่านช่วงประมาณวันที่ 27-28 ใกล้ๆสิ้นเดือนไปแล้วเนี่ยคนราศีมีนจะเริ่มขยับขยายเติบโตขึ้น ใครที่เกิดราศีมีนแล้วมีแนวโน้มที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะลงทุนทำอะไรต่างๆนอกเหนือจากงานที่ตัวเองทำอยู่ในรอบปักนี้เนี่ยจริงๆแล้วช่วงตั้งแต่วันที่ 20-21 เป็นต้นไปสามารถทำได้เลย บางคนอาจจะมีทำเลอยู่แล้วเล็งไว้แล้วมีแผนไว้แล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพอมาจังหวะวันที่16ปุ๊บ ลงมือลุยได้เลยอันนี้ก็ถือว่าทำได้แล้วก็สมบูรณ์ด้วยบางคนอยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของตัวเองคนราศีมีนก็ทำได้ ยิ่งถ้าคนที่เกิดราศีมีนมีความรู้เกี่ยวกับพวกเวชภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆแล้วมีความรู้เรื่องของการแพทย์บ้างคุณจะสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้อย่างมีระเบียบระบบแล้วนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตด้วย โดยภาพรวมถือว่าการงานดีไม่ได้มีปัญหาคนที่อยู่ในกลุ่มงานพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าขายรถขายราเซลล์ต่างๆปักนี้คุณทำกำไรได้ค่อนข้างดีมากมีลูกค้าตอบรับในส่วนที่คุณไปออกบูธหรือว่าไปติดต่อลูกค้ามีคนจับจองค่อนข้างหลากหลายถือได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจบ้านเราอาจจะกำลังกระเตื้องขึ้นต้อนรับช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะมีมาถึงก็เป็นไปได้ ภาพรวมๆชาวราศีมีนเรื่องของการงานยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจแม้อยากจะลงทุนทำโน่นทำนี่ก็สามารถทำได้ ใครอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันอาชีพที่โดดเด่นคือคุณไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มงานนี้ถือว่าคุณไปต่อได้แม้แต่คนที่ทำงาน รายวันค่าจ้างรายวันต่างๆในรอบปักนี้แม้หนักเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็สามารถขยับขยายได้หลังวันที่26 27ไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าได้วิตกหรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินชาวราศีมีนเนี่ยมีข่าวดีที่จะมาบอกเรื่องของการเงินคือถ้าสมมุติคุณกำลังอยากจะขายที่ขายทางอยากจะขายบ้านขายช่องเพื่อลดภาระหนี้สินหรือต้องการที่อยากจะนำเงินที่ได้มาลงทุนทำอะไรต่างๆหรือซื้อบ้านหลังใหม่คุณทำได้เลย คนราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะขายบ้านขายช่องได้ในช่วงก่อนวันที่ 28-29 เลยด้วยซ้ำ หรือบางคนอาจจะก่อนสิ้นเดือนนี้เหลือเวลาไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนก็คือวันที่29เดือนนี้มี29วันนะครับ แล้วถ้าหากต้องการอยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารคนราศีมีนทำได้เลยครับ ในช่วงปักนี้ก่อนสิ้นเดือนคุณมีเกณฑ์ได้วันนี้วันที่16ใช่ไหมถ้าบางคนทำแล้วประมาณ 18-19 ผ่านแล้วเรียบร้อยถือว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วมาก ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่คนราศีมีนอยากจะซื้อรถซื้อบ้านแล้วเราซื้อได้สำเร็จกทรถป้ายแดงหรือเลขที่บ้านที่คุณเพิ่งได้มามีแนวโน้มที่คุณจะได้โชคลาภจากเลขที่เหล่านั้นที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วถ้าคนราศีมีนเนี่ยไม่ได้ซื้อบ้าน แล้วมีรถคันเก่าที่ใช้อยู่แต่คุณนอนหลับฝันเห็นรถของคุณฝันเห็นบ้านเก่าที่คุณเคยอยู่สามารถที่จะนำมาเสี่ยงเป็นโชคตัวเลขได้เช่นเดียวกัน เงินในระบบถือว่ามาในทิศทางที่เป็นมงคลกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านสมบูรณ์บริบูรณ์ตามที่ต้องการ แล้วเงินนอกระบบก็คือการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยนะครับ หากคนราศีมีนต้องการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์และบริบูรณ์มากกว่านี้จะต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่อยู่ในพรหมวิหาร4ก็คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นหลักคนที่มีศีลยาจาวัดที่ค่อนข้างงดงามเลยทีเดียวชอบเข้าวัดทำบุญเป็นคนจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีต่อคนทั่วๆไปเป็นคนมองโลกในแง่บวกไม่คิดร้ายอะไรกับใครถ้าเป็นแบบนี้คนราศีมีนแม้จะอยู่ในอันดับที่3แต่คุณมีดวงที่จะถูกรางวัลที่2 3 4หรืออาจจะถูกรางวัลที่1ได้สบายๆถ้าหากคนราศีมีนรู้สึกว่าที่ผ่านมาการทำบุญสุนทานของเราดูแย่ไม่ค่อยมีเวลาหรือทำก็แบบทำไปเสียไม่ได้ แล้วอยากจะลองกลับมาทำบุญใหม่อีกรอบถ้าจะทำบุญในช่วงแบบนี้ควรแบบไหนอย่างไรต้องแบบนี้ฮะ ในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงแบบเร่งด่วนชาวราศีมีนแนะนำบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อรถเข็นผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นตามโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าในกรณีถ้าเราได้เดินทางไปวัดวาอารามแล้วเขา จะมีการทำบุญโดยการบริจาครถให้กับโรงพยาบาลหรือให้กับสถานอนามัยอะไรก็ตามคนราศีมีนมูลนิธิโน่นนี่อะไรก็ตามคนราศีมีนร่วมบุญบริจาคได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมากมายบางคน20 30หรือ100 200ตามกำลังศรัทธา หรือจะถวายสังฆทานเป็นผ้าไตรจีวรก็สามารถทำได้แต่เน้นเป็นผ้าไตรจีวรจะดีมากนะครับเน้นเป็นสีกลักด้วยจะดีหรือจะร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ใหม่ว่าจะเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์เก่าๆกุฏิเก่าๆหรือจะเป็นโบราณสถานเก่าๆวัดวาอารามเจดีย์ต่างๆคนราศีมีนทำได้ตามกำลังศรัทธา ทำบุญบริจาคปัจจัยสร้างซุ้มประตูหรือว่าจะเป็นขอบหน้าต่างเป็นหน้าต่างเลยก็ได้ตามวัดวาอารามต่างๆที่ท่านกำลังก่อสร้างอยู่อันนี้ตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกันส่วนอีกอย่างหนึ่งที่คนราศีมีนจะต้องหาโอกาสทำให้ได้เพื่อที่จะเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเองให้โดดเด่นก็คือหาโอกาสว่างๆสัก3วัน ไปถือศีลบวชเนคขมะถือศีล8นะครับสัก3วันอย่างน้อยเพื่อที่จะส่งบุญที่กำลังจะมีมาถึงเนี่ยให้มันบริบูรณ์สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถ้าปฏิบัติได้ตามนี้โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในผู้โชคดีมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่2ที่3ก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเพราะฉะนั้นขอให้หาโอกาสทำแล้วเรื่องราวดีๆจะปรากฏขึ้น เมื่อชาวราศีมีนทำบุญสุนทานแล้วถือว่าเป็นช่วงเดือนเกิดเรามีโอกาสได้เดินทางเข้าวัดทำบุญก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรทำแบบไหนอย่างไร ช่วงปักเนี้ยคนราศีมีนมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือหากแม้ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้คุณสามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ประจำภาคประจำจังหวัดของเราได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้คนราศีมีนอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลคนราศีมีนสามารถที่จะไปสักการะบูชาตรงนี้1ก็คือ สักการะขอพรโชคลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องวัดจุฬามณีที่เดียว หรือเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์ปู่นาคายานาคีองค์ปู่นิชปานนาคราชวัดสักใหญ่นนทบุรีหรือจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาหรือจะเป็นองค์พญาอนันตนาคราชล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธานุภาพทั้งสิ้น หรือจะเป็นการกราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธสิหิงค์ณจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับหรือสักการะขอพรกับองค์พระธาตุหริภุญชัยนี่ก็ที่ลำพูนและที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือกราบขอพรโชคลาภกับองค์พระรอดที่ วัดมหาวันจังหวัดลำพูนเหมือนกัน หรือหากแม้ใครอยู่แถวๆเพชรบูรณ์หรืออยู่แถวๆพิษณุโลกแนะนำที่องค์พระพุทธชินราชหรืออาจจะเป็นหลวงพ่อหยกเขียวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็ได้เราสะดวกแบบไหนอย่างไรก็ลองแวะเข้าไปได้เลยบุญกุศลเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยนามมาจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคนราศีมีนให้สมบูรณ์และก็บริบูรณ์ตามที่หวังและก็ปรารถนาแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ในความศรัทธาและก็เลื่อมใสในพระศาสนาเป็นหลักด้วย แล้วให้คิดเสมอเวลาที่เราทำบุญสุนทานเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือบุญกุศลส่วนเรื่องของโชคลาภการเงินจะมีมาทีหลังเกิดขึ้นจากบุญบารมีที่เราได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เพราะฉะนั้นคนราศีมีนขอให้ตั้งอกตั้งใจเวลาทำบุญสุนทานจงมีความเชื่อและศรัทธาตรงนั้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เมื่อชาวราศีมีนเนี่ยเขาวัดทำบุญสุนทานแล้วหากต้องการอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในรอบปักนี้ทำอย่างไรบ้าง ในรอบปักนี้อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าทิศมงคลนำโชคก็คือตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวเนื้อดำแดงอายุประมาณ50ปีขึ้นรูปร่างจะสูงล่ำๆนิดหนึ่งอายุเนี่ย50ปีขึ้นคนนี้มาจากทางทิศตะวันออกนำโชคลาภมาให้คนราศีมีนแบบขาจรกรณีถ้าจะซื้อกับแผงประจำเสี่ยงกับแผงประจำเจ้าประจำที่เราเคยซื้อเน้นผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้แต่จะต้องเน้นทิศก็คือตะวันตกและทิศเหนือรวมถึงวันที่เวลาและสถานที่เป็นหลักด้วยจะดีมากๆสำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีมีนงวดนี้นอกเหนือจากทะเบียนรถเลขที่บ้านหรือเลขที่ได้จากความฝันแล้วคนราศีมีนจะมีเลขมงคลนำโชคอยู่5ตัวก็คือ01279ชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองสลับสับเปลี่ยนกันเอาเองนะครับวันที่ที่เลือกเฟ้นมาแล้วแล้วเป็นวันอมุตตโชคของคนราศีมีนคือ20 22 27 28 29และวันที่1เวลา 7:09 น. 9:18 น. 10:18 น. 12:09 น. 18:20 น. 19:20 น.ส่วนสถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่คือหน้าธนาคารปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญหรือสถานที่เป็นโบราณสถานเทวสถานโบราณต่างๆหน้ากองสลากรวมถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารทุกๆที่ที่เราเดินทางไปคนราศีมีนสามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้ตามความพอใจที่เราอยากจะซื้อ หากถามผมคนราศีมีนเนี่ยโชคลาภก้อนโตใช่ไหมใช่ครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนโตพอสมควรทีเดียวจนสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินของคุณได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าคนราศีมีนเองเนี่ยยังมีวิบากกรรมบางอย่างกลายเป็นอุปสรรคปัญหา เช่นเกี่ยวกับเรื่องของรถราหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเมื่อสักครู่เนี่ยผมลืมบอกไป เรื่องของภาวะอารมณ์จะเกิดความคิดมากวิตกกังวลเรื่องของรถรามักจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ต้องเสียจุกจิกอยู่เสมอเหล่านี้จะกลายเป็นอุปสรรคปัญหาส่วนเรื่องอื่นความรักสุขภาพร่างกายไม่มีอะไรน่าห่วง มีอย่างเดียวก็คือต้องดูแลรถเก่าๆนิดหนึ่งหากแม้เรามีรถที่อายุใช้งานสูงขึ้นเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องราวของภาวะอารมณ์ความเครียดหากเราดูแลตรงนี้แล้วอุปสรรคปัญหาคนราศีมีนในรอบปักนี้ก็จะค่อยๆหายไป ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับที่ผมทำนายไปคนราศีมีนหรือทุกๆราศีที่เข้ามาดูรวมถึงลัคนาราศีมีนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าผมทำนายแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากทำแบบนี้แนวโน้มของความสำเร็จก็รออยู่ตรงหน้าศรัทธาความเชื่อมั่นในศาสนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำจะนำมาซึ่งโชคลาภการเงินและก็ความบริบูรณ์สมบูรณ์ในทุกประการ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่1มีนาคมกับผมหมอกฤษณ์Surelyก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีต่อไปสวัสดีครับ